ก็2 เดือนจาก 1,300 กว่าหน่วย
ค่ะ
ประหยัดไปก็คือ 500 กว่าหน่วย เกินครึ่งประทับใจ
Wow.
ที่เจอของคุณสมชายรีวิวแอร์คูที่เป็นแอร์โซล่าก็เลยสนใจเข้าไปศึกษาดู แล้วก็ไปดูรีวิวของพี่หนุ่ยตัดสินใจแล้วก็หาไลน์ contact เข้าไปที่ไลน์ official ของ kukuair ก็หนึ่งเลยคือเป็นแบรนด์คนไทยก็ผมก็ใช้ด้วยกันเองก่อน แล้วก็สองคือมันเป็นแอร์โซล่าคือที่ว่ากลางวันเราแทบจะไม่ต้องเสียไฟ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นต้นทุนของการทำธุรกิจได้เยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะติดเลย ก็จะเสียอยู่ประมาณครึ่งๆครับประมาณพันกว่าบาทแต่ถ้าเทียบกับการเปิดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันทุ่มนี่ก็ถือว่าโอเคมากเลย ตอนนี้ก็ติดมาครบ2 เดือนพอดีนะครับ ตอนนี้เปิดที่ 25 องศา แล้วก็อันนี้เป็นไฟที่ประหยัดก็ตีประมาณ 540 หน่วยนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ ที่เราใช้ไฟไปทั้งหมดนี่คือ 2 เดือนเต็มๆแล้ววันนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,037 หน่วยครับ แต่ว่าเนื่องด้วยเชื่องผมไม่ได้ใช้
อืม
AC limit แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวต้องลองใช้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็จะประหยัดไฟไปครึ่งๆที่ยังไม่เจออุณหภูมิร้อนๆจริงๆ ก็คือ save มาก เรียกว่าประหยัดไป4 60% 70%ได้ครับ
อ๋อนี่ขนาดไม่ได้ใช้ระบบล็อก
แต่ใช่ครับ
AC
ใช่ครับ แล้วผมเปิด 24 ด้วย เพราะเราเปิดถึง2 ทุ่มด้วย มันมีตั้งแต่หลัง5 โมงถึง2 ทุ่มก็จะเป็น AC อย่างเดียว จาก 1,300 กว่าหน่วย
ค่ะ
ประหยัดไปก็คือ 500 กว่าหน่วย เกินครึ่งครับประทับใจ